มีย่างหนูนะครับ ของอาจารย์โอนะครับ นี่อาจารย์โอวันนี้อาจารย์โอมาย่างหนูนะครับ กับเครื่องสกายร่มฮาร์ดอน XX นะครับ ตอนนี้มีอยู่2ลำแล้วนะครับ เดี๋ยวรอทีมงานมานะครับ ตัวที่กำลังสวยนะครับ ทุ่งหญ้าม้าเหมือนเดิม นี่นะครับ เดี๋ยววันที่ 16 มีแคมปิ้งนะครับ ของทีมอุบลจัดร่วมกับศรีสะเกษนะครับ มีหมอลำด้วยนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ หมู่บ้านใกล้เคียงเรือนเคียงเข้ามาดูได้ อาจารย์โออาจารย์โอครับ อาจารย์โอว่าจองไอ้หางเครื่องวะ หางเครื่องบ่มี
เสียวระเบียบมาอยู่
อาจารย์โอสปอร์ตแลนดิ้งครับ ดับเครื่องลงมาแล้ว โอ้ อาจารย์โอครับอาจารย์โอครับ เห็นไหมครับ ฮะ ไปใส่มา โอ้จักเมตรมึงหนึ่ง ฮะขึ้นสูงแท้
ไปลองเครื่องดู
ลองเครื่องบ่
เออ
จะตุกบ่
เออกระตุกเว้ยเป็นไร
เอ้าเหรอ
ว่าดีนะไม่ไปเดินทางไกล
นั่นที่ล่ะผมว่าให้ลองเครื่องก่อนยังวะอัดเงาเลยบ่
สะดุดฮะ
อัดเงาเลยบ่
เออลองอัดยาวๆดู
ปลายหรือต้นสะดุดปลายบ่
กลาง
กลาง
เหมือนกับหัวเทียนบอดอย่างเงี้ย
เอาเหรอ ว่าได้เปลี่ยนหัวเทียนหรือเปล่า
เปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนไหม
บ่ ปลอดภัยครับอาจารย์โอลงมาแล้ว เดี๋ยวรอเจ้าอาร์ต นะครับ
ด้วยเลยวะ
ลมน้อยไว้อยู่แล้ว ฝึก spot landing นะครับ เครื่องฉุกเฉินจะได้ลงตรงจุดได้อย่างปลอดภัยนะครับ เราไม่ได้มาบินเล่นนะครับผมเราบินมาฝึกซ้อมนะครับ ฝึกซ้อมลงจุดนะ คือถ้าเกิดเครื่องฉุกเฉินจะมีร่มนะครับ พาเราลงอย่างปลอดภัยนะครับ นี่ ตัวนี้คือการฝึกซ้อมนะ สกี้ เรียบร้อย เป็นไงเป็นไง
สุดยอดอากาศ
อากาศนิ่งเลย <laughs> มันไม่อยากลงเลยเว้ย
เอาเวลาหน่อย
นิ่งหลาย
เวลาหน่อยตรงวินด่วน
นี่นะครับ นักแข่งพี่อาร์ตนะครับกับ เครื่องทอ202ป้ายแดง แล้วก็ร่มดูเด็กสเน็ก3นะครับไซส์เท่าไหร่16เนาะ
16ครับ
16ครับผมสายจวด วันนี้แบกวิ่งนะครับ ปกติแล้วจะเห็น3ล้อนะครับ ดูอากาศแล้ว3ล้อน่าจะยาว <laughs>
300น่าจะหลาย
โอเคครับ ขอบคุณพี่อาร์ต